อ่ามา สอนโหลด อะไรวะ วิดีโอจาก YouTube เออเออ นี่เข้า YouTube อยู่เนอะ YouTube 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 อยู่ไหนวะ พิมพ์แม่งตรงนี้อะไรก็ได้นี่หว่า YouTube ช้าว่ะ อุ้ยเชี่ย อุ้ยเชี่ย ไม่ใช่ละ อ่าอ่านี่ก็ได้อ่ะ โอเค นี่ อุ้ย กดข้างหน้า หน้าอยู่อ่ะ เออ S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  นี่แล้วกดนี่ เข้าไปเลยรอแป๊บ น่า แป๊บหนึ่ง รอดูไปก่อนเถอะเอาเนี่ย เอ้ย นี่ จะเอา อันนี้ก็ได้เนี่ย อ่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นี่แล้วมันจะขึ้นมาตรงนี้ รอกันเป็นพักใหญ่เลย โอเค see you again Bye.